สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นใบนี้นะคะ เป็นตลับพระรูปหล่อนั่นเองนะคะ แต่ว่าใบนี้เนี่ยค่อนข้างหนาเลยนะคะ ก็ใส่เป็นพระรูปหล่อรุ่นหลวงปู่ทวดรุ่นเบตงก็ได้เช่นกันนะคะ นี่ค่ะ ลองมาให้เสร็จสรรพแล้วพอดีที่ร้านมีพระของคุณคังปากน้ำพอดีนะคะ ก็ใส่ได้นะคะ นี่เลย ลองยางอาจจะต้องทำหน้าพลาสติกเนี่ยขึ้นมาแบบโอโอหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้เรียกว่าพอดีแล้วก็รองยางด้านหลังบางๆหน่อยนะคะ แล้วก็ขอบข้างก็รองยางได้พอดีมีพื้นที่สเปซเหลือนะคะ ก็เรียกได้ว่านานๆทีจะเจอตลับ รุ่นที่ใส่รุ่นนี้ได้นะคะ ค่อนข้างหายากนะคะ เพราะพระเนี่ยค่อนข้างหนาและองค์ใหญ่นะคะ แล้วแต่ว่าใบนี้เนี่ยก็เป็นตลับที่หนาเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่า เป็นแบบหน้าโอนะคะ เป็น เรียกได้ว่าชุดตลับใบนี้เนี่ยมาจากใบที่ชุดที่เพิ่งได้มานะคะ แล้วก็สภาพส่วนใหญ่เนี่ยสภาพของตลับเนี่ยงานดีเลยนะคะ แล้วก็สภาพดีนะคะ ก็เรียกได้ว่า สวยงามนะคะ ต้องขอบคุณพี่เขามากๆที่มาแบ่งปันให้ร้านตลับทองฐิตินะคะ นี่แค่หน้าด้านหน้านะคะ ก็สวยแล้วนะคะ หน้าโอแบบนี้แล้วขอบข้างปิดสนิทดี แล้วเป็นลายกระหนกนะคะ เป็นลายกระหนก เปลวนะคะ นี่ค่ะ ปิดสนิท โอ้โห ลายแบบ คือความหนาของตลับนี่หนาจริงนะคะ หนามาก แล้วก็ลายนี่สวยงามละเอียดนะคะ สเปซด้านหลังเขาก็ background ด้านหลังเขาก็มีเป็นลายเส้นตรงแบบนี้นะคะ เส้นแนวนอนสวยงามปิดสนิทนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นลายกระหนกเปลวเหมือนเช่น เรียกว่าเหมือน หน้าฝั่งที่แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้พูดคิดคำพูดไม่ออก <laughs> สวยงาม สีทองอร่ามเลยนะคะใบนี้ สวยงาม แล้วด้านล่างนะคะ ดีเทลเขาก็ไม่น้อยหน้าด้านข้างนะคะ ด้านล่างก็มีการแกะลายเช่นกันนะคะ สวยงามคือ ดีเทลของตลับใบนี้เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะ แน่นๆ แล้วก็บานพับใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่มีหลุดไม่มีหลวมนะคะ นี่ แล้วก็ห่วงก็ยังอยู่ในสภาพดีอยู่นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ส่วนใหญ่ ตลับของชุดนี้เนี่ยจะค่อนข้างสภาพดีเหมือนใหม่นะคะ สวยงาม ไฮไลท์เด็ดอยู่ที่ด้านหลังนะคะ จะเป็นลายแบบนี้สวยมาก แบบ เส้นของเขานะคะ จะถี่ๆงานแบบเนียนๆ แกะลายเนียนๆนะคะ แล้วยิ่งเวลาแขวนอนะคะ แบบยิ่งแบบแสงสะท้อนนี่ยิ่งสวยเลยนะคะ เหมือนรังสี ใช่ค่ะ คำนี้ อันนี้คือคินพูดจากความเข้าใจของคินนะคะ คือมันเหมือนแผดกระจายออกนะคะ ฟุ้งๆนวลๆ อย่างเงี้ยค่ะ คือมันถี่มากเส้นนะคะ งานละเอียด สวยงามค่ะ ก็ใบนี้นะคะก็หนักอยู่ที่เดี๋ยวก่อนนะคะ หนักอยู่ 20.96 กรัมนะคะ ก็ไม่หนักมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ขนาด เดี๋ยวมาวัดขนาดกันดีกว่านะคะ ขนาดที่ฐานของตลับนะคะ ที่ฐานของตลับ ความกว้างที่ฐานของตลับจะอยู่ที่ 2.1 เซนนะคะ ความกว้างที่ฐานของหน้าจอ แล้วก็ความสูงของหน้าจอนะคะ อยู่ที่ 3 เซนนั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดด้านในกัน นี่นะคะ ไม่หลวม ฐานด้านในนะคะ ความกว้างที่ฐานด้านในจะอยู่ที่ 2.3 เซนนะคะ ส่วนความสูงของด้านในอยู่ที่ 3.2 เซนนั่นเองนะคะ ก็ปิด นี่ค่ะ ก็ใส่เป็นตลับพระรูปหล่อหรือพระรุ่นอื่นๆก็ได้นะคะ ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ หรือเป็นพระปิดตาก็ได้นะคะ เผื่อท่านไหนมีพระที่ขนาดใกล้เคียงใส่ได้นะคะ ก็คุ้มนะคะ เผื่อท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ สอบถามทาง LINE @TK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 ได้เลยค่ะ ก็ร้านเรานะคะจะอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ เผื่อท่านไหนอยากมาเยี่ยมชม แบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ ร้านเรารับหมดนะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวยงามมากๆนะคะ